แทนแทนสวัสดีครับ ดูสิครับ ของเล่นอะไรที่อยู่ในกล่องตรงนี้ก็คือเจ้าของเล่นไดโนเสาร์นั่นเอง เป็นเจ้าไดโนเสาร์มันจะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีครีบมีหงอนมีอะไรก็ผมเรียกเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่แน่ใจ แต่มันสามารถพ่นพิษได้นั่นเองมาดูในกล่องกันเลยแทนแทนแทนว้าว สีสวยมากเลยนะครับ เฮ้ย ดูสิครับ นี่มันมีตั้งหลายแบบ ดู นี่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อให้ครบทุกแบบเลย ว้าว แจ๋วไปเลย นี่ ว้าว นี่มาแล้วครับ Triceratops Buffalo Buffalo อ้าว elephant ไม่มีฐาน Monkey Pink Monkey Elephant Baby green elephant Triceratops นี่นี่นี่ตัวใหญ่ดีกว่า Brachiosaurus ว้าว Zebra Starfish โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye bye